สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเคียวริสึแต่งซิ่งนะครับแต่งซิ่งเลย รุ่นนี้เป็นเคียวริสึ สองศูนย์เก้า ดี นะครับเดิมนี่ก็ เฉพาะตัวเขาก็ก็ทนทานแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราเอาเลยมาแต่งใส่ใส่คาบูเป็นผ้าปั๊มของเดิมมันเป็นคาบูลูกลอยนะครับสังเกตจาก แฮนด์เนี่ยมันจะขยับได้ม้วนอย่างนี้ได้เห็นไหมมันจะ หมุนได้ เอ่อ body ทั้งลำเนี่ยเป็นเป็นเหล็กบวกแมกนีเซียมนะครับไม่มีพลาสติกมาเกี่ยวข้องเลยยกเว้นฝากรองกระถังน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงตัวนี้ค่อนข้างสูงมากเลยใครที่อยากได้เครื่องตัดหญ้าที่มันอึดๆทนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าปั๊มให้เพื่อมันประหยัดน้ำมัน นะครับ นี่น้ำหนักก็อยู่ประมาณห้ากิโล นะครับสี่โลไปปลายๆอ่ะ สี่แปด สี่เก้านี่แหละครับตีว่าห้าโล ครับหัวเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่เคียวริสึเลยสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ นี่ฮะ นะครับหัวหางเดิมนะครับ แต่งใส่ผ้าปั๊มให้ เพื่อให้ประหยัดน้ำมันขึ้น อ้าวลองฟังเสียงดูก่อนเนาะ นะครับเป็นลานดึงปกตินะไม่หนักและไม่เบา ครับ คันเร่งเป็นแว้นๆให้ รอบจัดเลย นี่ฮะ รอบจัดดีฮะ นี่ แจ๋วเลย ก็ ยี่สิบสามซีซีนะครับ มีบางหญ้าสายสะพาย ใบมีดแถมให้ สามพันแปดร้อย รวมส่ง นี่ใครที่ชอบทนๆนะ ตรงตัวนี้เลย นะครับ อะไรก็มีแน่นอนนะครับถังก็มีเปลี่ยน คาบูวันหน้าก็มีเปลี่ยนแน่นอนครับ แล้วก็ส่วนลูกสูบมีตรงรุ่นเลยนะครับ ก็อะไรก็เยอะตัวนี้ นะครับ มองใครมองหาอยู่นะฮะเครื่องตัดหญ้าที่ที่มันถึกๆหน่อยนะตัวนี้แหละ นะครับประหยัดน้ำมันด้วย อ่ะลองดูนะครับพี่พิจารณาดู ผมว่าสายลุยไม่ควรพลาดนะตัดหญ้าให้งัวนี่มันเลยนะครับ ทนทานแข็งแรงนะครับกกหางก็แข็งแรง เคียวริสึนะครับมือสองจากประเทศญี่ปุ่นแต่งซิ่งให้แล้ว สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับมีค่าบริการเก็บเงินปลายทางด้วยสองร้อย ถ้าเกิดใครจะเก็บปลายทางนะแล้วก็ มีประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับตำหนิไม่มีนะครับ ตำหนิไม่มีครับเพราะเก็บงานให้หมดแล้วครับ สวยๆครับ เครื่องแน่นๆเลย ลองดูครับสวัสดีครับ